หลายคนนะครับก็มีคำถามว่า ลงทุนใน Cryptocurrency ช่วงนี้ดีหรือไม่แล้วควรจะลงทุนอย่างไรนะครับ วันนี้เรามีคำตอบ และนี่คือ Creative Rich คิดสร้างเงินนะครับ บริหารความคิดพิชิตเงินล้านกับผมโยชิกำพลอุลานวิโยนะครับ ช่องนี้เป็นเรื่องของการบริหารความคิดนะครับ ตั้งแต่ mindset ไปถึง strategy นะครับ เรื่องของ content development และเรื่องของ investment นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ Cryptocurrency นะครับ Cryptocurrency นะครับ ขอ recap สั้นๆนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่สนใจเรื่องนี้ น่าจะได้ยินนิยามของ Cryptocurrency มาแล้ว ผมขอเล่าแบบสั้นๆเลยนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยมีพื้นฐานเรื่อง Cryptocurrency มาก่อน Cryptocurrency เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ เรียกบ้านๆมันก็คือเงินดิจิทัลนั่นเองนะครับ ฟังอย่างนี้ก็ความน่ากลัวก็ลดลงเนาะ เพราะทุกวันนี้เวลาเราจ่ายพร้อมเพย์ใช่ไหมมันก็คล้ายๆกันเนาะ คือเราไม่ต้องสัมผัสเงินจริงใช่ไหมอันนี้ก็คล้ายๆกันในมุมนี้นะฮะ แต่ใน detail เนี่ยมันจะมีความแตกต่าง ทีนี้ไอ้บล็อกเชนเนี่ยมันวิ่งในบล็อกเชนมันหมายความว่าไง ผมจะอธิบายให้เห็นภาพนิดนึง ถ้าเราเปรียบบล็อกเชนนะฮะบล็อกเชนนะฮะเป็นถนนเส้นหนึ่งนะฮะหนึ่งแพลตฟอร์มก็คือ1บล็อกเชนนะฮะ และในบล็อกเชนนั้นๆก็จะมีรถวิ่งอยู่เต็มเลย แต่รถพวกนั้นนะเป็นรถที่มันโปร่งใส เราสามารถมองทะลุไปเห็นรถแต่ละคันได้ว่ารถคันนั้นบรรจุทองคำเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่นะครับ นั่นคือ transparency หรือ transparency ที่บล็อกเชนเขามีมอบให้ โดยที่ทุกคนเห็นมูลค่าเนี่ยสามารถยืนยันได้ว่า คนคนนี้ที่ขับรถคันนี้มาเนี่ยมีเงินอยู่จริงนะครับ โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการยืนยันเลย หรือเรียกว่า decentralized นะครับ คือไม่มีศูนย์กลางอีกต่อไปนะครับ ทีนี้ผมอยากจะเปรียบให้ชัดอีกทีเรื่องของความโปร่งใสนะครับ ย้อนกลับไปในสมัยโบราณโบราณนะครับ มีเกาะแห่งหนึ่งชื่อว่าเกาะแยบนะครับ เป็นเกาะที่อยู่ทางตอนตะวันออกของหมู่เกาะฟิลิปปินส์หรืออยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของหมู่เกาะอินโดนีเซียนะครับ เกาะนี้เป็นเกาะเล็กๆ ที่อยู่ห่างไกลมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ สหพันธรัฐไมโครนีเซียนะครับ ซึ่งเกาะนี้สมัยก่อนเขาแลกเปลี่ยนกันด้วยหินนะครับ ใช้หินในการแลกเปลี่ยน เราก็คงนึกว่าหินมันก็ธรรมดานะหินก็เล็กๆก้อนน้อย แต่ว่าหินที่นี่นะครับ มีขนาดใหญ่มากและหนักถึง 4 ตันนะครับ มีรูปประกอบนะฮะใหญ่ขนาดนี้จะขนไปซื้อของทีน่าจะลำบาก แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้ขนหินไปไหนเลยนะครับ เขาใช้วิธีการยังไงครับ เขาใช้วิธีการประกาศ ให้คนในหมู่บ้านรู้นะครับ คนทั้งเกาะ เนื่องจากเกาะมันเล็กด้วยเนาะเขาก็ใช้วิธีการประกาศว่าตอนนี้หินก้อนนี้เป็นของนายกนายขอนายคอนะฮะ ก็ว่ากันไป ซึ่งเวลาการเปลี่ยนมือเนี่ยหินก็ยังอยู่ที่เดิม นี่คือความโปร่งใสนะครับ และในมุมของ การอธิบาย bitcoin นะครับ มันก็มีความคล้ายคลึงกับ bitcoin มาก เพราะว่ามันต้องขุดนะครับ แล้วก็หินปูนเนี่ยมันไม่ได้มีมากในเกาะแยบนะครับ ซึ่งรายละเอียดพวกนี้ผมแนะนำให้ไปหาอ่านเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ก็คือหนังสือเรื่อง Bitcoin Standard นะครับ แปลโดยเรียบเรียงโดยอาจารย์ตั้มนะครับ แล้วก็อาจารย์พิรพัฒน์นะครับ ซึ่งทั้งสองเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของ Digital Asset แล้วก็อยู่ในวงการนี้มากว่า 10 ปีแล้วนะฮะ ก็แปลได้ดีนะฮะ แล้วก็หนังสือนี้ก็เขียนโดยคนที่มีความเข้าใจเรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับ กลับมาเรื่อง Cryptocurrency นะครับ หลายคนยังคิดว่า เอ๊ะ เราควรจะลงทุนไหมนะครับ ในช่วงนี้เรากำลังจะเป็นแมงเม่าตัวต่อไปหรือเปล่านะครับ ผมอยากให้มองงี้ ผมอยากให้มองว่า Cryptocurrency เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการทางการเงิน ลองนึกย้อนไปนะครับ สมัยก่อนประเทศไทยเอง เราก็อาจจะใช้เบี้ยหอยใช้ลูกปัดนะครับ ในโลกนี้มันก็มี ใช้สกุลเงินหลายอย่างนะครับ เราพัฒนาตั้งแต่หิน เปลือกหอยลูกปัด มาเป็นเหรียญเงินทองคำแล้วก็ธนบัตรนะฮะ มันเป็น process ของการวิวัฒนาการเงินแต่ละแบบที่ถูกพัฒนาไปเนี่ยมันแก้ปัญหาของเงินเก่าๆในรูปแบบเก่าๆเงินดิจิทัลเองก็กำลังแก้ปัญหาของที่เงินเก่าๆเนี่ยมันให้ไม่ได้ อย่างอาจจะเป็นเรื่องของโรคระบาดก็ได้อนาคตเราอาจจะออกจากบ้านเลยไม่ได้เลยก็ได้นะครับเราอาจจะต้องใช้แต่เงินดิจิทัลอย่างเดียวเพราะนั้น Cryptocurrency ก็อาจจะเป็นทางเลือกของเงินตราสกุลเงินที่ตอบโจทย์คนทั่วโลกได้นะครับ กลับมาที่คำถามว่า Cryptocurrency เนี่ยมันน่าลงทุนไหมนะครับ ใจจริงนะผมมองว่าถ้าถือยาวๆเนี่ยก็น่าลงทุนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกกลุ่ม Day Trader นะฮะที่ถือสั้นๆเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ย อาจจะแนะนำให้ชะลอการลงทุนไว้สักนิดนึงโดยเฉพาะคนที่กำลังจะกระโดดเข้ามานะฮะในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย ก็ชะลอไว้นิดนึงเพราะสิ่งสำคัญที่ มีผลกับการทำกำไรของเรานะฮะก็คือเรื่องของ regulatory แล้วก็เรื่องของ tax นะฮะเรื่องของภาษีนั่นเองนะฮะคือตอนนี้นะครับอย่างที่พวกเราทราบข่าวและมีความร้อนแรงกันก็คือทางสรรพากรนะครับจะมีการ เรียกเก็บภาษี สิ่งที่สรรพากรต้องการนะครับคือต้องการจะเรียกเก็บภาษีโดยใช้โครงร่างกฎหมายเดิมๆนะครับมาจัดเก็บอะไรที่มันเป็นรูปแบบใหม่ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าอาจจะไม่เท่าทันแล้วก็ไม่ทันสมัยเพียงพอในการจัดการกับเทคโนโลยีที่มันล้ำสมัยไปขนาดนี้นะฮะโดยการเรียกเก็บของเขานะฮะมีความซับซ้อนเช่นทุก transaction จะต้องมีการแจ้งผู้ซื้อผู้ขายจะต้องมีการรับรู้นะฮะ แล้วก็คนขายเนี่ยจะต้องมีการนำส่ง หมายถึงว่าทุกกำไรที่ได้นะฮะ ต่อให้คุณถือเงินไว้เฉยๆหรือคุณได้โบนัส จากคอยที่แพลตฟอร์มเขาให้มาอะไรเงี้ย คุณก็ต้องถือว่าอันนั้นเป็นกำไรทั้งหมดและต้องนำส่งต้องแจ้งนะครับ ในขณะที่นะฮะถ้าลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ กำไรหรือ capital gain เนี่ยไม่ต้องเสียภาษีนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็น บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล อันนี้มันก็เลยสร้างความฉงนสงสัยว่าตกลง รัฐบาลนี้ไม่ต้องการให้เราลงทุนใน bitcoin หรือไม่ต้องการให้เราลงทุนใน Cryptocurrency หรืออะไรนะฮะ จึงได้มีการเรียกเก็บภาษีในลักษณะนี้นะครับ และแถมนะฮะ กำไรก็ต้องเสียภาษี แล้วต้องมีการแจ้งนำส่งทุกเดือน ในขณะเดียวกันถ้าขาดทุนนะครับ ก็ไม่สามารถจะมาหักลบเป็นรายจ่ายได้นะครับ ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับนักลงทุน พอสมควรทีเดียวนะฮะ ตรงนี้ก็เลยคิดว่ารอความชัดเจนนะครับพอมันมีกระแส ที่เริ่มตีกลับอย่างนี้นะฮะ ทางสรรพากรเนี่ยก็เริ่มฉุกคิดนะฮะ ก็มีการนัดหารือกัน 3 ฝ่ายก็คือมีกลต.สรรพากรแล้วก็แพลตฟอร์ม Exchange ต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยนะฮะเหลืออยู่แค่ 7 เจ้าเท่านั้นนะโดนปัดทิ้งไป1ครับ เราก็ต้องรอดูความชัดเจนตรงนี้ ว่า เขาจะ move ยังไง จะมีการเก็บภาษีลักษณะไหนแล้วเรารับได้ไหมนะครับ ภาษีสูงไปไหมหรือน้อยไป หรือค่าธรรมเนียมจะมีการไปปรับขึ้น อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ ต้องดูในรายละเอียดต่อไป ผมคิดว่าภายในสิ้นมกรานี้น่าจะมีความชัดเจน คลิปนี้น่าจะปล่อยวันประมาณวันที่ 26 มกรานะซึ่งผมเชื่อว่าภายในสิ้นเดือนนี้ น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น นะครับหลังจากมีการหารือแล้ว ก็หวังว่าข้อสรุปนี้จะทำให้นักลงทุนสบายใจมากขึ้นสำหรับคนที่เป็นมือไม้มือใหม่เลยนะครับ ยังไม่มีความรู้ ระหว่างนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ระหว่างนี้ผมแนะนำว่า 1 เปิดใจแล้วก็เอาข้ออ้างเนี่ยวางไว้ก่อนนะฮะไม่ว่าคุณจะอายุมากแล้ว ไม่ว่า คุณจะไม่มีเวลาเลยนะครับ ผม challenge ว่า เอาสัก5นาทีนะครับ5นาที 6 นาทีต่อวัน ลองดูคลิป เรื่องความรู้เรื่องของ Cryptocurrency เรื่องการลงทุนนะครับ อันนี้อันแรกนะ เปิดใจก่อน ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ เหมือนอย่างคนที่ ถ้าสมมติว่าคนเราไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงนะฮะ ทุกวันนี้เราอาจจะต้อง ถือเปลือกหอยไปซื้อของในตลาดก็ได้ เพราะนั้นความเปลี่ยนแปลงมันมาเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วนะฮะ ผมอยากให้ยอมรับมันโดยแบบด้วยความเข้าใจนะฮะ มันไม่ใช่เรากำลังเป็นแมงเม่า หรือมันไม่ใช่กระแสที่FOMO นะที่ fear of missing out นะฮะที่ฉันกลัวว่าฉันจะตกขบวน แต่มันคือสิ่งที่มันต้องเกิดไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ก็ตาม ฉะนั้นอันดับแรกนะครับ ข้อแรกคือ ต้องเปิดใจกว้าง แล้วก็พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันดับ 2 ก็คือหาความรู้ลงทุนในความรู้ ไม่มีอะไรเสียนะฮะมีแต่ได้ อ่านหนังสือเยอะๆนะฮะ ดูคลิปเยอะๆ มันอาจจะมีข้อมูลที่มันแย้งกันบ้างนะฮะ ก็พยายามดูเยอะๆ แล้วก็ดูจากคนที่น่าเชื่อถือ คนที่มีbackground ในเรื่องของการลงทุนด้านคริปโตจริงๆนะฮะ อันสุดท้ายง่ายๆเลยนะฮะ ในมือถือทุกคนเนี่ย ผมแนะนำว่าลองโหลดแอปพลิเคชันที่ในแพลตฟอร์มที่ทางกลตเขาอนุญาตแล้วนะครับ 7 แพลตฟอร์มนั้นก็มีZipmex นะฮะ Bitkub มีUpbit อะไรพวกนี้ลองโหลดมาลองเล่นดู ส่วนตัวผมชอบ Upbit นะ เพราะว่าผมว่ามันใช้ง่าย แล้วก็เขาจะมี questionnaire ให้ตอบคำถามเพื่อทดสอบสภาพจิตใจว่าคุณพร้อมจะเป็นนักเทรด Cryptocurrency หรือเปล่า แล้วก็ UI ทำ native app ได้ค่อนข้างดีนะฮะ ก็สวยงามแล้วก็ใช้ง่าย หลักๆวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถามว่าน่าลงทุนไหมผมมองว่าเป็นโอกาสนะฮะ เป็นน่าลงทุนเสมอ แต่ว่าเราต้องดูปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญสิ่งที่เราควบคุมได้มากที่สุดก็คือความคิดและจิตใจของเรา ขอให้มีความสุขกับการศึกษาและเรียนรู้ในการลงทุนต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Creative Rich คิดสร้างเงินบริหารความคิดพิชิตเงินล้านกับผมกำพลโยชิอุลานวิโยนะครับ และพบกับคลิปความรู้ดีๆ อย่างนี้ได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ